ไปต่อกันที่การแข่งขันสนุกเกอร์ครับสะสมคะแนน Thailand Ranking Division 1 แมตช์เปิดฤดูกาล 2024 นะครับ เป็นรายการที่ 1 รอบคัดเลือกแข่งที่ TBC Snooker Center ครับเฟ้นหา 16 คนไปแข่งรอบสุดท้าย รายการกาญจนบุรีคัพ 2024 ที่เมืองกาญวันที่ 8-13 มกราปีหน้านะครับ รอบ 32 คนสุดท้ายใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรมครับ ไฮไลท์วันนี้ท็อปจันหรือพงศกรจงใจรัก แชมป์ปีที่แล้วเจอพลศรีราชาจุมพลสับพันยูครับ และเป็นพงศกรจงใจรักหรือท็อปจันนะครับที่ยังคงยอดเยี่ยมชนะไป 4-1 เฟรม ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้าย
ส่วนทางด้านของอัคคณิส่งเสริมสวัสดิ์นะครับซันนี่นี่เป็นทีมชาติไทยเหรียญเงินซีเกมครั้งที่ 32 เจอกับเหน่งนนท์ครับปัณธรสุขสำราญ เกมนี้เนี่ยเสมอกันอยู่ 2-2 เฟรมครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลายเป็นทางด้านของซันนี่ครับคิวเนี่ยลื่นปรื๊ดเลยตบเอาชนะไป 4-2 เฟรม เข้ารอบ 16 คนสุดท้ายได้เช่นเดียวกันนะครับ